สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้ผมจะมาเดินระบบไฟนะครับ อันนี้จะวางในลักษณะนี้นะครับ ก็อันนี้ที่วางแบบนี้ก็คือผมจะอาศัยบูทของเก่านะครับนี่ครับ ถ้าเกิดขยับดูนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับ แล้วผมก็จะฝากไว้1ตัวนะครับ นี่ครับ ก็เลยต้องวางทรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็1ตัวนะครับ มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ คือ ผมได้เฟซถาม FC นะครับ ว่าถ้าเกิดในวางทรงเนี้ยเราหงายตัวนี้ขึ้นนะครับ มันจะดูอลังการมากเลยครับ ใหญ่ แล้ว FC เขาจะเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ พอผมได้เอาตัวนี้ไปวาง นี่ครับ ตัวเล็กนี้ไปวาง มันจะดูก้องแก้งนะครับนี่ครับ มันดูเล็กมากเลยนะครับ มันจะไม่สมส่วนกับตัวอันนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นะ จะได้ดูสวยงามมาหน่อยเวลาเปิดเครื่องดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ FC ก็บอกว่าไม่เป็นไรตามใจคนประกอบก็โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า ส่วนตัวนี้ 10 แอมป์เท่ากันนี่นะไง 10 แอมป์ รีเลย์ 10 แอมป์นะ มันมี2ตัว ตัวนี้ก็ 10 แอมป์เหมือนกัน เนี่ย10 แอมป์ 10 แอมป์เห็นไหมมันมี2ขา แต่ว่ามันรวมอยู่ในตัวเดียวกันก็ 10 แอมป์เท่ากันนะครับ ไม่ได้ว่าตัวนี้ด้อยกว่า หรือว่าตัวนี้ดีกว่าอะไรนะ มันคุณภาพเท่ากัน แต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า นี่นะ เนี่ย อันนี้จะมีไฟด้วยนะครับ จะมีไฟก็จะปรับให้ดีดเร็วดีดช้าได้นะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาของอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ของร้าน GM นะครับ เพราะว่า GM เขาก็ใส่ในเครื่องหลายร้อยวัตต์อยู่ ก็ใช้งานดีครับตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมวางไว้เฉยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาประกอบข้างนอกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ แค่วางไว้เฉยๆนะครับ ว่าวางลักษณะไหน คือจริงๆจะวางมุมอื่นให้นะครับ จะวางมุมนี้ให้ไม่ได้ครับ มันติดกันนะ มันชิดกันนะครับ ไม่ได้ครับ วางในมุมเดียวนะครับ มุมนี้ เป็นขนาน capacitor หรือประกอบ C condenser นะครับ ก็นี่นะครับ ตัวนี้ที่ผมเคยบอกไว้ครับว่าเป็นของ 63 โวลต์ 10,000 ไมโครนะครับ 10,000 UF นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดจะใส่แผ่นนี้ครับ มันจะแน่นสวยนะครับ ว่าวงตัวนี้มันเล็ก แต่ตัวนี้วงมันใหญ่นะครับ เนี่ยมันสำหรับ 100 โวลต์ 80 โวลต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราไม่มีแบบไดโอดแบบนี้ เราต้องการไดโอดแบบนี้ครับ มันระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ก่อนนี้เดี๋ยวเราไม่นี่แล้วกันนะครับตัวนี้ เวลาใส่ไปอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ให้เป็นบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนี่นะครับ บางทีช่องผมยังมีคนติดตามไม่เยอะนะครับ เผื่อมีคนติดตามเข้ามาใหม่ยังไม่เคยเห็นครับ เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็เอาแบบเอาคร่าวๆนะครับนิดนึง จริงๆเคยบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะ นี่ครับ ก็ฝั่งที่เขาเขียนตัวเนี้ยคือลบนะครับ ฝั่งที่เขาไม่ได้เขียนเนี่ยคือเป็นบวก เราก็เอาแถบเนี่ยแถบลบเนี่ยเอามาใส่ที่เขียนนี่ลบนะ เพราะฝั่งนี้เขาเขียนบวกอยู่ใช่ไหมครับ นี่ครับ ถ้าเราไปหงายดูลายวงจรนะเนี่ย มันจะอนุกรมกันอยู่ เห็นไหมครับ ถ้าหันไปทางเดียวกันอย่างเงี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ยแต่ว่าเวลาต่อใช้งานมันจะต่อซีกใครซีกมันเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะออกมาบิดมาเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้จะออกเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ ถ้าไปวัดเฟสตรงข้ามมันถึงจะไฟจะได้ คูณ2ของตัวบิดออกมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยลบๆก็ใส่ตามลบๆสี่ลูกนะครับอันนี้ FC เขาบังคับให้ผมใส่4ลูกนะครับเขาสั่งมาให้ผมนะครับ เขากลัวผมใส่ให้2ลูก ก็ใส่4ลูกครับกำลังดีแอมประมาณนี้นะครับ ส่วนไดโอดบิดนะครับนี่นะครับเขาขาถ้าเป็นลักษณะนี้ครับเขาจะบังคับขามาอยู่แล้วครับแล้วก็ใส่ให้ลงนะครับ เนี่ยหมุนหาให้ลง ประมาณนี้ เวลาเราบัดกรีเสร็จนะครับใส่เรียงฝั่งลบๆมาให้ตรงกันหมดนะครับนี่นะครับจะสังเกตดูว่าเนี่ยมันยังอย่างเงี้ยยังไม่ไปแนบสนิทกับแผ่น PCB นะครับกับแผ่นปิ้นนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็เอามืออย่างเงี้ยเอามือบีบอย่างเงี้ยครับเนี่ยบีบอย่างเงี้ย แล้วก็ ให้ความร้อนทีละขานะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดันเข้ามานะครับ นี่นะครับ พอเราเอามือบีบอย่างนี้ครับนี่ครับเขาจะลงไปสนิทนะครับ เวลาเกิดการโยกการอะไรเงี้ยเขาจะแน่นนะครับเนี่ยครับแน่น ครับเดี๋ยวตัวนี้ยังเอียงอยู่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด ไฟชุดใหญ่นะครับที่เราได้ทำการวัดกันไว้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับเป็นชุดนี้นะครับ งวดที่แล้วผมมองเป็นสีม่วงครับอ๋อไม่ใช่ครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินดำน้ำเงินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น42โวลต์ครับถ้าวัดไฟงวดก่อนที่แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้านี่นะครับ AC AC แล้วก็ CT นะครับ AC กับ AC นี่ก็คือน้ำเงินกับน้ำเงินนะครับเป็นไฟบวกนะครับ ส่วนสีดำนี่ก็คือเป็นกาวนะครับ นี่ครับกาว ก็จะมาเข้า TC นี่นะครับนี่ครับกาวจะมาวิ่งทะลุมาถึงฝั่งนี้นะครับนี่นะครับสังเกตนะครับถ้าจะเป็นขากาวนะครับ จะไม่ผ่านไดโอดนะครับกาว จะวิ่งมานี่นะครับนี่ครับมาเข้าแผ่นใหญ่นี่ครับมาออกฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นกาวนะครับเป็นกาว นะครับ อย่าไปต่อ ตามขาที่ผมจะต่อให้ดูเนี่ยครับสำหรับ มือใหม่หรือ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นกาวนะครับที่เขาเขียนว่ากาวนะครับ CC นะครับ เนี่ยเข้าจากฝั่งริมนะครับแล้วก็วิ่งเข้ากาว บางรุ่นนะครับบางรุ่น เนี่ยบางรุ่นมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยมันก็คือมันก็วิ่งผ่านตรงกลางเนี่ยแหละครับ เนี่ยผมพยายามจะบอกตัวเคมครับว่ากลัวต่อผิดครับก็ มีคนเคยต่อผิดครับตอนผมหัดทำใหม่ๆผมก็ยังเคยต่อผิดนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาบอกว่าเนี่ย เวลาเราทำจริงเราก็ต้องอย่างนี้นะครับเนี่ย เขียนให้เป็นกาวถึงมันจะมีเขียนหรือไม่มีเขียนก็ช่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดต่ออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้นี้นะครับ การตัดเลยนะครับ ผมต่อไฟเข้าไดโอดแล้วนะครับจริงๆไฟเข้าไดโอดถ้า42โวลต์นะครับแล้วผ่านไดโอดแล้วก็มาฟิลเตอร์ด้วย capa นะครับก็จะมาออกที่ถ้าเข้า42โวลต์ AC ก็เอาไปคูณ 1.414 นะครับก็จะได้ประมาณ56โวลต์นะครับอันนี้ผมขอคว้านสายต่อสายไฟเลยนะครับเนี่ยนะ ผมจะไม่ตัดสายแล้วผมจะใช้คว้านตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ลองให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าลองแล้วผมต้องมาดูดไฟออกเองครับเดี๋ยว มันงานเสียเวลานะครับ ไฟก็จะออกตามแบบผมเมื่อกี้ครับอันนี้ผมไว้ใจครับว่าคาปาเข้าใหม่ครับพอผมทำอย่างนี้ปุ๊บชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะติดลักษณะนี้ เนี่ย เดี๋ยวชุดนี้ไฟตัวนี้จะวิ่งเข้า บอร์ดไดข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะบัดกรีดด้านล่างซ่อนข้างล่างส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยต้องวิ่งออกมา2ฝั่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาวิ่งเข้าตัวนี้นะครับ มันน็อตยึดอุปกรณ์นะครับน็อตยึดที่ร้อยขึ้นมานะครับผมจะ ให้สูงกว่าบูทตัวเก่าหน่อยนะครับ มานี่นะครับ ให้สูงกว่าตัวเดิมนิดนึงครับเพราะว่าจะได้เสมอกับบูทจะได้ไม่ต้องสูงมากนะครับ ก็20 มิลนะครับ2เส้นนี่ครับที่ร้อยขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราฝากเอาไว้ ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไว้อย่างนี้ จะสวมไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวขันน็อตเข้าไปนะครับ ส่วนป้องกันลำโพงครับเดี๋ยวฝากไว้บูทกับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะยึดแค่2ตัวนะครับ ว่ามันไม่ได้ ใช้งานหนักอะไรนะครับก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยึดอยู่ประมาณนี้ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวทำชุดบิดไฟพัดลมนะครับยึดแค่2ตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ยังไม่ได้แปลงใส่นะต่อไปก็เดินชุดไฟ DC นะครับจากใต้นี้นะครับที่ว่าวิ่งเข้ามาหาไฟ บอร์ดไดนะครับ ก็เดี๋ยวผมบัดกีแล้วนะครับผมขอมาอธิบายดีกว่านะครับเดี๋ยว ก็นี่ครับผมตั้งใจให้วิ่งลอดใต้ข้างด้านนี้นะครับเราก็เอาไฟ V บวกนะครับไฟ V บวกก็มาเข้า VV บวกนะครับมาเข้า V บวกแต่ว่าผมเอามาเข้าข้างล่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะซ่อนสายไฟไม่เห็นส่วนไฟกาวนะครับก็มาเข้าขากาวนะครับข้างล่างแล้วก็ V ลบก็มาเข้า V ลบนะครับมาเข้า V ลบ ส่วน อันนี้ SPK นะที่ว่าจะออกไปต่อแท็บ ขั้วลำโพง บวกอ่ะ แบบเป็นแท็บแดงอ่ะแท็บแดงแล้วก็สเปคอนฝั่งบวกอ่ะเดี๋ยวก็จะมาต่อนี่ครับ ผมจำรวมแล้วนะผมจำรวมแล้ว เดี๋ยวดูกว้างหน่อยนี่นะครับเดี๋ยวพอเวลาคว่ำลงปุ๊บก็เดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้ คือผมลดตอนบัดกรีให้ดูนะครับเพื่อว่า จะได้คลิปจะได้กระชับลงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในน็อตตัวนี้นะครับ ซ่อนไว้ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมาเส้นเดียว เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ตามดึงตามเก็บให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้อันนี้ผมทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าข้างบนในตัวนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปบัดกรีอะไรยุ่งของเขานะครับก็จะได้ดูอย่างนี้ได้สวยๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็ผมก็บัดกรีไว้เรียบร้อยแล้วครับก็เลาะใต้นี้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ วิ่งมาใต้นี้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมคำนวณตัดไว้ก่อนเลยแหละ เป็น ของฝั่งซ้ายนะครับแถบลำโพงซ้ายเพราะว่าคาด AB เดี๋ยวกาวเราไปจำเอากับ ไฟกาวไฟชุดหลังนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวนะครับอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเก็บอีกทีหนึ่ง ไม่ใส่คร่าวๆไปก่อน ก็จะอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้เอา cable tie รัดนะครับ เดี๋ยวนี้เราลอดด้านใต้นะครับ ด้านใต้ ต่อไป จะมีชุด12โวลต์นะครับ ชุด12โวลต์เดี๋ยว เอา คู่หนึ่งนะครับ ดำขาวนะครับมาต่อเข้าไฟ AC นี่นะครับฝั่งนี้นะครับ เอามาสั่งงานให้รีเลย์ทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะขอแบ่งไฟตรงนี้แล้วก็เอามาเลี้ยงไฟหน้าแท่นด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะเหลืออีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเอามาบิดไฟพัดลมครับ เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ โอเค นี่12 0 12นะที่เราวัดกันมาจาก EP ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยว คู่นี้มันจะเป็น12 0 12นะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันจะขาดศูนย์นะครับสายศูนย์เดี๋ยวเราก็หาสายไฟครับขนานไปหานะครับขนานมาหาคู่นี้นะเนี่ยก็จะได้เป็นคู่ใครคู่มันนะครับเพราะว่าไฟมันจะมาอยู่กันคนละฝั่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่า สายไฟมันมีอยู่3เส้นเนี่ยผมจะแบ่งมาคู่นี้คู่หนึ่งมาคู่นี้คู่หนึ่งแล้วก็เป็นไฟหน้าแท่นคู่หนึ่งมันจะยังไงนะครับก็นี่นะครับหลักการ ก็เนี่ยเมื่อกี้นี้เป็นสีขาวนะเนี่ยผมก็ตัดให้เป็น เอามาต่อแล้วครับให้มันเป็น2เส้นแต่ตอนแรกเป็นแค่เส้นเดียวนะครับผมก็เอาไปต่อให้เป็น2เส้นจริงๆอันนี้ก็จะต่อให้เป็น2เส้นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะใช้กับพัดลมนะครับนี่ครับอันนี้ผมก็จะเอามาพอต่อขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น ไฟ AC ออกมาเป็น2เส้นแล้วนะครับจากเส้นเดียวนะครับ เนี่ยนะครับเส้นเดียวเดี๋ยวผมตัดสั้นหนึ่งอันนี้ก็จะมาต่อป้องกันลำโพงนะครับกับคู่ดำนะครับนี่ครับดำผมจะใช้ถึง3เส้นนะครับนะครับผมก็เลยเอามาจับจากเส้นเดียวนะครับผมก็เอาเส้นเล็กมาพันข้างในแล้วก็เอาท่อหุ้มแล้วก็ เอาท่อหดลนนะครับก็เดี๋ยวก็จะไปเนี่ยครับ คู่หนึ่งนะครับป้องกันลำโพงนะครับก็เดี๋ยว คู่นี้นะครับคู่นี้กับสีขาวนะครับ ก็จะไปพัดลมนะครับก็จะไปพัดลมเห็นไหมครับก็จะไปพัดลม ส่วนก็จะเหลือคู่หนึ่งนี่ครับคู่นี้ กับคู่นี้นะครับก็จะไปไฟหน้าแท่นนะครับเพื่อไม่ให้งงนะครับนี่ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผม ทำตัวนี้ก่อนดีกว่า วงจรเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ นี่นะครับถ้าหม้อแปลงเป็นไฟ 12 0 12 นะครับหรือจะเป็น 9 นะครับ 9 0 9 ก็ได้นะครับนะครับก็จะเป็น9ถึง12 โวลต์นะแล้วก็มาเข้าฝั่งนี้ของไดโอดครับเนี่ยผมพยายามเรียงให้เหมือนภาพที่สุดนะ นี่นะครับ ก็มาเข้าฝั่งบวกนะครับฝั่งบวกของคาปานะครับก็วิ่งเข้าพัดลมเลยนะครับฝั่งบวก ส่วนฝั่งศูนย์นะครับหรือกาวนะครับก็วิ่งเข้ามานะครับเนี่ยตอนเดี๋ยวมาเข้าฝั่งลบนี่นะครับลบ เนี่ยเข้าฝั่งลบแล้วก็รวมกันเลยนะครับรวมก็ออกไปเข้าฝั่งลบนะครับ ก็จะบิดไฟเป็นไฟ DC นะครับ ก็จะประมาณนี้นี่นะครับ ไม่งงนะครับอันนี้ไม่งงนะครับถ้างงก็หยุดดูภาพนะครับก็จะประมาณนี้ ก็พอดี ผมมี หลอดไฟที่ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมซื้ออะไหล่จิปาถะมาครับเขารวมๆให้ก็เลยมีหลอดไฟมาให้ก็เลย ไม่มีอะไรนะครับก็เลยใส่ option เสริมนิดนึงนะครับเพื่อให้มีหลอดไฟ แสดงสถานะว่าไฟเข้าแล้วนะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมแอบตอนบางอย่างแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับตัวนี้อันนี้จะลองให้ดูก่อนว่าใส่เสริมเข้าไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เนี่ยอันนี้ใช้ หม้อแปลงของเขาเลยนะ ผมต่อบางส่วนละเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน นี่นะครับ ก็ ไฟตัวนี้เขาจะแดงแค่นี้นะครับ อันนี้ไฟป้องกันลำโพงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ครับนี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปก็ อันนี้ปิดแล้วนะแต่ว่าไฟที่คาปามยังค้างอยู่ ก็ไม่มีอะไรครับพอใส่แล้วก็ให้ดู หรูหราขึ้นเดี๋ยวเอาเข้าไปประกอบข้างในนะครับ คือผมเดี๋ยวผมมาต่อบอกแล้วมันจะช้านะครับป้องกันลำโพงไฟที่ผมแยกออกมานะครับนี่นะครับก็จะมาเข้า ไฟของป้องกันลำโพงนะครับ สายศูนย์ก็จะมาเข้ากาวส่วนสาย12ครับก็จะมาเข้า AC นะครับ นี่นะครับ ส่วนสายที่ออกมาจาก FPK ครับบอร์ดไดครับที่ผมโยงจากข้างล่างนะผมใช้สายเป็นสีเหลืองเขียวนะ ก็จะมาเข้าตรงนี้ เข้าคำว่า M นะครับของสองข้างนะครับอันนี้ก็จะลอดใต้นี้มาก็มาเข้าฝั่งนี้เดี๋ยวขาออกก็ออก SPK นี่นะครับ SPK ส่วนตรงนี้นะครับผมเดินสายมารอแล้วเดี๋ยว นี่นะครับยังไม่ได้ตัด อันนี้ผมต่อกาวนะครับต่อกาวเดี๋ยวเรามารวมที่กล่องครับผมมัดกีที่กล่องเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งบวกนะครับไฟลบนะครับที่จะเข้ากับไฟกาวชุดใหญ่นะครับ ผมก็จะจ้ำรวมแล้วก็เดี๋ยวเอามาลงกับกล่องนะครับตัวนี้ก็จะมารวมกับกล่องครับจะมาจุดเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวตัวฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะมาเข้าฝั่งนี่นะครับ SPK นะครับของป้องกันลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อเลยนะครับกาวที่เอาไปต่อขั้วกับลำโพงนะครับ ก็ ปกติเราจะมาต่อกันฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะผ่านหม้อแปลงนะครับนี่ครับสายไฟหม้อแปลงจะมาเข้าฝั่งไดโอดฝั่งนี้นะเนี่ย พยายามดูนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าสายแผ่นปริ้นมันเล็กนะครับ นี่ครับสายแผ่นปริ้นตรงนี้มันเล็กครับถ้าเกิดดึงตรงนี้มันจะร้อนนะครับนี่ครับผมจะใช้สายไฟช่วยนะครับเพราะว่าให้เขาดึงไฟจากหม้อแปลงโดยตรงนะครับผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้ผมขอจำรวมตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ลำโพงนะครับก็จะทำให้กระแสดีนะครับตรงนี้ เพราะว่าเขาดึงสายไฟออกผ่านสายไฟไปโดยตรงเลยนะครับก็พยายามดูนะครับถ้าเกิดว่าดูสายดูแผ่นปริ้นนะครับถ้ามันเล็กครับพยายามเอามาดึงมาต่อกับสายหม้อแปลงหลักก่อนที่จะผ่านแผ่นปริ้นครับเพราะมันเป็นไฟเส้นเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องไปต่อท้ายนู่นนะครับถ้าต่อท้ายนู่นไม่ต้องผ่านแผ่นปริ้นนะครับ ก็ตรงนี้บอกให้รู้นิดนึงครับเดี๋ยวจะไปต่อแล้วเดี๋ยวแผ่นปริ้นมันจะละลายหรือไม่ก็ร้อนแล้วก็กระแสไฟตก ทำให้เสียงเบสมันแผ่วได้นะครับ หลังจากได้เดินชุดป้องกันลำโพงนะครับแล้วก็ชุด บิดไฟพัดลมนะครับเดี๋ยว อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะผมจะเปิดนะ เปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ พัดลมหมุนแล้วนะเดี๋ยวเลย นี่นะครับพัดลมหมุนแล้วนะครับ นี่นะครับพัดลมหมุนแล้ว2ตัวนะครับ ก็ชุดไฟพัดลมติดแล้วนะครับชุด ป้องกันลำโพงติดแล้วนะครับ นี่นะครับ คือหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับเขาจะไม่กระชากไฟนะครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับบริษัทเขาจะไม่ใส่ซีคอมมาให้นะครับผมมาลื้อดูแล้วครับไม่มีซีคอมให้นะครับ เขาคงคำนวณแล้วว่า ไฟจะไม่กระชากนะครับเขาก็เลยไม่ได้ใส่ซีคอมมาให้ นี่นะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ชุดนี้นะครับสายไฟชุดนี้จะมาเป็น ไฟหน้าแท่นนะครับ ต้องได้ต่ออีก1 EP หรือเปล่านะครับเดี๋ยว ไฟหน้าแท่นแล้วก็ อันนี้ยังไม่ได้ต่อเลยนะครับเดี๋ยวต้องต่ออีก EP นึงครับเดี๋ยวว่าผมจะตัดสวิตช์ที่กดเป็น balance input เดี๋ยวนะ